Another lazy afternoon. The clouds covered in gray. Third coffee of the day. Almost fell asleep on set.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลูกหมีกันอีกแล้วนะคะ เย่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 สำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราก็มาแชร์นะคะ ห้า เทคนิคหรือว่า ห้า ทริคนะคะในการแต่งตัวสำหรับสาวไซส์มินินั่นเองเนาะต้องบอกก่อนว่าคอนเทนต์ประมาณนี้นะคะ คือช่องของเราเนี่ยก็ไม่เคยทำสักเท่าไหร่เนาะเรื่องการแต่งตัวส่วนใหญ่จะเป็นแต่งหน้าใช่ไหมคะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ทริคแรกนะคะทุกคนก็สิ่งที่สาวตัวเล็กหรือว่าสาวไซส์มินิต้องมีเลยนะคะ ก็คือกางเกงเอวสูงนั่นเองค่ะซึ่งกางเกงเอวสูงเนี่ยจะเป็นกางเกงยีนก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นกางเกงผ้าก็ได้เนาะซึ่งในแบบที่ลูกหมีใส่ให้ดูนะคะ ลูกหมีก็เลือกมาทั้งกางเกงยีนแล้วก็กางเกงผ้าเลยค่ะ การที่เราใส่กางเกงเอวสูงนะคะ มันก็จะช่วยทำให้ช่วงขาดูเรียวแล้วก็ดูยาวขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับสาวๆไซส์มินิก็คือรองเท้ามีส้นนั่นเองเนาะก็จะมีทั้งรองเท้าที่เป็นรองเท้าผ้าใบหรือว่ารองเท้าส้นสูงหรือส้นตึกใดๆก็ตามเนาะคะมันจะได้ช่วยเสริมบุคลิกทำให้เราเนี่ยดูสูงขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ดูโปร่งขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็ขอเพิ่มทริคอีกนิดนึงนะคะสำหรับสาวๆตัวเล็กนั่นเองเนาะก็คือการที่เรานำเสื้อยัดใส่เข้าไปในกางเกงค่ะเนี่ยมันจะช่วยทำให้เหมือนแบบเห็นสัดส่วนเรามากขึ้นนะคะยิ่งกางเกงของเราเนี่ยเป็นกางเกงเอวสูงใช่ไหมมันก็จะทำให้เราอ่ะเห็นช่วงขามากยิ่งขึ้น ต่อมานะคะทริคที่สองก็คือเดรสนั่นเองค่ะเราต้องเลือกใส่ที่เป็นเดรสสั้นด้วยนะคะทุกคนคือเป็นเดรสที่เหนือหัวเข่าเราขึ้นมานิดนึงนั่นเองค่ะอย่างที่ลูกหมีใส่ให้ดูนะคะลูกหมีก็เลือกเป็นเดรสสั้นนะคะสีขาวเนาะก็แล้วก็ match กับรองเท้านะคะรองเท้าเนี่ยลูกหมีก็เลือกเป็นรองเท้าสีนูดส้นสูงนะคะจริงๆอ่ะใส่สีอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าสีนูดจะทำให้เราดูสูงที่สุดนะจากการที่ลูกหมีเนี่ยลองใส่มานะคะแต่ว่ามันก็จะมีบางกรณีใช่ไหมคะที่เราจำเป็นที่จะต้องใส่เดรสยาวจริงๆใช่ไหมก็แนะนำว่าให้เราเลือกเป็นเดรสยาวที่เหมือนแบบเป็นคอวีนะคะหรือว่ามีการผ่าช่วงล่างอะไรประมาณนี้เนาะอย่างในแบบลูกหมีก็ใส่ให้ดูก็จะมีความเป็นเหมือนคอวีนิดนึงใช่ไหมคะมันจะทำให้เหมือนเอ่อช่วงตัวเราอะดูสูงขึ้นค่ะทุกคนพอมันมีการผ่าลงมาเนาะแล้วก็ลูกหมีก็เลือกแมทกับรองเท้านะคะเป็นรองเท้าส้นตึกเนาะแล้วก็จะมีส้นนิดนึงประมาณสองนิ้วนะคะมันก็จะทำให้ลุคเราเนี่ยดูสูงขึ้นค่ะทุกคนแล้วก็ลูกหมีขอเพิ่มทริคนิดนึงนะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่อยากใส่เดรสนะคะให้ดูสวยแล้วก็ดูแบบหุ่นเรากระชับอะไรประมาณนี้เนาะลูกหมีก็มีตัวช่วยก็คือนี่เลยนะคะทาดา น้องคนนี้นะคะเป็นกางเกงเก็บพุงนั่นเองค่ะทุกคนเดี๋ยวลูกหมีใส่ให้ดูเนาะอย่างที่ในภาพที่เห็นเลยใช่ไหมคะเขาก็จะช่วยเหมือนแบบกระชับสัดส่วนของเรานะคะตัวนี้คือยืดได้นะคะทุกคนตอนที่สั่งมาตอนแรกเราอาจจะตกใจนิดนึงว่ามันตัวเล็กอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอเราใส่ไปแล้วนะคะแล้วก็ใส่แบบหลายครั้งสัก สองสาม ครั้งเนี่ยนางจะเริ่มยืดออกนั่นเองค่ะไม่ต้องตกใจนะถ้าเกิดว่าใครที่แบบไปกดสั่งตามลูกหมีมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนางตัวเล็กจังอะไรแบบนี้นะก็คือเขามีให้เลือกไซส์ตั้งแต่ไซส์ S นะคะจนถึง ห้า เอ็กซ์ แอล เลยนะคะทุกคนอย่างลูกหมีเองอะลูกหมีใส่เป็นไซส์ M slash L นะคะลูกหมีแนะนำให้ถามไซส์กับทางร้านดีกว่านะคะหรือว่าดูชาร์ตไซส์ของเขาก็ได้นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นชาร์ตไซส์ของเขาเนาะซึ่งเขาก็จะอยู่ข้างหลังกล่องเลยนะคะกล่องเขาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะของลูกหมีนะคะก็จะเป็นสี sepia นะคะทุกคนก็จะเป็นสี nude nude เนาะแล้วก็จะมีสีดำนะคะแล้วก็จะมีสีเหมือนแบบเทาๆนะคะชื่อสีว่า Dove ค่ะแล้วก็จะบอกว่ากางเกงตัวนี้นะคะทุกคนสามารถใส่ได้ทั้งเดรสนะคะแล้วก็สามารถใส่กับกางเกงก็ได้นะคะทุกคนอย่างลูกหมีลูกหมีก็เลือกไป match กับกางเกงผ้านะถ้าอย่างวันไหนที่เราแบบว่ามีพุงน้อยๆนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะเราก็สามารถใส่เจ้าตัว Shapewear Seamless อันนี้ข้างในได้เลยนะคะแล้วก็ใส่กางเกงทับเข้าไปค่ะมันก็จะทำให้ทรวดทรงของเราดูสวยขึ้นนั่นเองค่ะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใส่เป็นเดรสสั้นหรืออะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถใส่กันโป๊ได้นะคะจริงๆก็สามารถแบบว่านำไป mix and match นะคะจะเป็นเหมือนชุดออกกำลังกายหรือว่าจะเป็นชุดอยู่บ้านของเพื่อนๆก็ได้เช่นกันค่ะ
สำหรับกางเกงตัวนี้นะคะ มีความพิเศษก็คือเขาเนี่ยใช้ผ้าไนลอนถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็อิลาสเตน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำให้ตัวกางเกงนะคะ เนื้อผ้าจะดูบางเบา แต่ว่าผ้าเนี่ยเหนียว แล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีมากๆเลยค่ะ สามารถเก็บแล้วก็บีบยกเนื้อส่วนเกินได้ แล้วก็ใส่สบายไม่อึดอัดเลยนะคะ ระบายอากาศได้ดีแถมยังไม่ทำให้อับชื้นด้วยค่ะ
และที่ลูกหมีชอบเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนก็คือนี่เลยค่ะเขาจะมีเหมือนเป็นแผ่นซิลิโคนแปะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะมันก็จะช่วยเหมือนแบบว่าเหมือนใส่ไปแล้วในเนื้อก็จะไม่ปิ้นออกมาเนาะเพราะว่าด้วยความที่บางทีเราแบบมีไขมันนิดนึงใช่ไหมเออมันก็จะเวลาใส่มันก็จะได้เก็บทรงของเราได้แบบดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็ใส่สบายมากๆนะคะทุกคนอย่างลูกหมีอะลูกหมีเคยแบบว่าใส่แบบเหมือนไปออกงานอีเวนต์ใช่ไหมคะก็ใส่ตั้งแต่แบบช่วงเช้าเลยนะคะทุกคนแล้วก็เหมือนเลิกงานก็ประมาณแบบเย็นๆแล้วกว่าเราจะถึงบ้านอะไรอย่างนี้เนาะคือนางก็คือแบบไม่รัดนะคะทุกคนแล้วก็ใส่สบายแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนั่นเองค่ะแล้วก็แบบยืดหยุ่นได้ดีมากๆเลยนะสำหรับราคานะคะตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะทุกคนปกติเนี่ยมันจะราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแต่ว่าตอนนี้ลดเหลือ แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสามารถสั่งซื้อได้ใน Instagram นะคะหรือว่าทางแอป Shopee ก็ได้ค่ะเดี๋ยวลูกหมีจะทิ้งรายละเอียดแล้วก็ลิงก์ไว้ให้ใน description box นะคะทุกคนตอนนี้ก็มีโปรส่งฟรีเคอรี่ด้วยนะคะก็ลองไปดูกันได้ค่ะ ต่อมานะคะทริคที่สามค่ะทุกคนก็คือกางเกงขาสั้นหรือว่ากระโปรงสั้นนั่นเองนะคะลูกหมีเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีพวกกระโปรงหรือว่ากางเกงแบบนี้อยู่ในตู้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากหาซื้อนะคะเราแนะนำให้เป็นโทนสีแบบโทนสีขาวสีดำสีน้ำตาลนะมันจะได้แบบว่าสามารถ mix and match ได้ง่ายนะคะอย่างในแบบใช่ไหมคะลูกหมีก็จะเลือกใส่เป็นกระโปรงทรง A สีน้ำตาลเนาะแล้วก็จะเลือก match กับเสื้อสีขาวนะคะทุกคนอันนี้ก็จะได้ลุคแบบคล้ายๆ Korea girl นิดนึงนะคะแล้วก็เลือกใส่กับรองเท้าผ้าใบหรือว่ารองเท้าส้นสูงก็ได้ค่ะจะได้ดูลุคที่ดูแบบโปร่งขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็สำหรับอีกลุคนึงนะคะลูกหมีก็เลือกใส่เป็นกางเกงขาสั้นสีดำใช่ไหมคะแล้วก็ match กับเสื้อสีขาวตัวเดิมนั่นเองค่ะอย่างที่บอกไปเนาะเวลาเราใส่พวกกระโปรงสั้นกางเกงสั้นนะคะมันจะทำให้เห็นช่วงขาได้มากยิ่งขึ้นเนาะ ต่อมาสำหรับทริคที่สี่นั่นเองนะคะ เดินทางมาถึงทริคเกือบสุดท้ายแล้วเนาะสำหรับทริคที่สี่อันนี้นะคะ ก็คือการเลือกเสื้อผ้าท่อนบนหรือว่าท่อนล่างนะคะ ให้เป็นโทนสีเดียวกัน หรือว่าเป็นลายเดียวกันนั่นเองค่ะ อย่างลุคแรกที่ลูกหมีใส่ให้ดูนะคะ ก็จะเป็นชุดเซตนั่นเองเนาะก็จะเป็นเซตโทนสีครีมสีนูดนะคะ เพื่อแบบว่าเวลาเราใส่พวกชุดเซตแบบนี้นะ เราจะดูแบบเหมือนสูงขึ้นค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ชุดที่ลูกหมีเลือกมาเนี่ยอาจจะเลือกเป็นแบบเอวลอยนิดนึงก็ได้นะคะ เราจะได้เห็นช่วงแบบว่าเหมือนแบบสัดส่วนของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะได้ตามแบบที่ทุกคนเห็นกันเลยค่ะ แล้วก็สำหรับลุคที่สองนะคะ ลูกหมีก็เลือกเป็นเสื้อสีขาวกับกางเกงขาสั้นสีขาวค่ะทุกคนจริงๆลุคเนี้ยก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็น all white ก็ได้นะคะ หรือเราจะแต่งเป็น all black ก็ได้นะคะ ก็คือสีดำทั้งตัวเนาะอย่างที่ลูกหมีใส่นะคะ ลูกหมีก็เลือกใส่เป็นสีขาวใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็ match กับรองเท้าผ้าใบสีขาวเหมือนกันนะคะ จริงๆรองเท้าผ้าใบจะ match สีอะไรก็ได้นะคะ ทุกคนแต่ว่าขออย่างเดียวแค่รองเท้าผ้าใบมีส้นสักนิดนึงนะคะสำหรับสาวไซส์มินิอย่างเราเนาะก็จะได้ลุคอย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยค่ะ ต่อมานะคะสำหรับทริคสุดท้ายนะคะก็คือทริคที่ห้านั่นเองเนาะก็คือเสื้อ crop นั่นเองค่ะทุกคนหรือว่าเสื้อเอวลอยเนาะสำหรับการที่เราเลือกพวกเสื้อ crop หรือว่าเสื้อเอวลอยสำหรับสาวไซส์มินินะคะมันจะทำให้เหมือนเราเห็นสัดส่วนช่วงตัวเรามากยิ่งขึ้นนะคะตัวเราจะได้ดูแบบไม่ตันนั่นเองเนาะแล้วก็ในแบบนะคะลูกหมีก็เลือก match กับกางเกงขายาวที่เป็นเอวสูงนะคะเป็นกางเกงยีนนั่นเองเนาะมันจะได้แบบว่าทำให้ลุคของเราอะดูเหมือน complete นะคะเพราะว่ากางเกงเอวสูงก็คือเป็นสิ่งที่สาวตัวเล็กต้องมีนะคะก็จะได้อย่างที่ทุกคนเห็นในลุคนี้เลยนะคะ อย่างในแบบนะคะลูกหมีก็จะเลือกเสื้อที่เป็นตัวโคร่งๆมาเปรียบเทียบใช่ไหมคะก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยเนาะพอเวลาเราใส่เสื้อ crop นะคะหุ่นเราจะดูเพรียวแล้วก็ดูผอมสูงใช่ไหมแต่พอเราใส่เป็นเสื้อที่ดูโคร่งๆนะคะแล้วก็ไม่เห็นสัดส่วนอย่างเช่นแบบไม่เห็นช่วงเอวลอยของเราอะไรแบบนี้มันก็จะดูแบบตัวตันๆนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเราต้องใส่เป็นแบบเสื้อยืดหรือว่าอะไรเงี้ยก็แนะนำให้เอาเสื้อเนี่ยทับเข้าไปในกางเกงค่ะมันก็จะได้ทำให้เห็นช่วงขาเรามากยิ่งขึ้นก็จะคล้ายๆกับทริคในข้อแรกนะคะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้อยากดูสูงขึ้นกว่าการที่ใส่เสื้อยืดปกติก็ใส่เป็นเสื้อเอวลอยก็จะทำให้แบบหุ่นเราดูแบบเพรียวแล้วก็ดูผอมสูงขึ้นแน่นอนค่ะทาดา โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ ห้า ทริคที่ลูกหมีนำมาฝากทุกคนกันก็ถูกใจแบบว่าสาวไซส์มินิไหมคะอย่างลูกหมีเองลูกหมีก็สูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เองนะคะทุกคนที่แบบว่าบางทีเพื่อนๆทักกันถามถามกันมาตลอดว่าเราสูงเท่าไหร่ดูใส่เสื้อผ้าแล้วแบบใส่แล้วดูสูงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆเราก็นำทริคพวกนี้นะคะมาปรับใช้แล้วก็มา mix and match นั่นเองค่ะจริงๆการแต่งตัวหรือว่าเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรยากนะคะทุกคนแค่เราต้องรู้เหมือนว่าจุดเขาเรียกว่าอะไรจุดดีจุดด้อยในตัวเรานะคะสามารถแก้ไขได้นั่นเองนะใครที่แบบว่าเกิดมาเป็นสาวไซส์มินิหรือไซส์เสมอแบบเราก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะเราสามารถเลือกใส่เสื้อผ้าที่เหมาะกับเราได้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปการแต่งตัวประมาณนี้อีกอยากให้เรามา ทำประมาณนี้อีกนะคะ ก็คอมเมนต์บอกลูกหมีกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลูกหมีด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนเดิมที่ดูกันจนจบจนถึงตอนนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะชอบกันนะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ